สวัสดีนักเรียนทุกคนนะคะ วันนี้ก็มาพบกับครูบีในรายวิชาเทคโนโลยีนะคะ สำหรับ สัปดาห์นี้นะคะ เราก็จะมาเรียนกันในเรื่องการจัดรูปแบบของข้อมูลบนเวิร์กชีตนะคะ การจัดรูปแบบข้อมูลบนเวิร์กชีตนะคะ คือการปรับเปลี่ยนการแสดงในเวิร์กชีตให้ดูสวยงามและน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะคะ โดยการเน้นจุดสำคัญหรือข้อมูลที่สำคัญสำคัญนะคะ การจัดรูปแบบนี้สามารถจัดได้สองวิธีนะคะ มีดังนี้ หนึ่ง การจัดการด้วยแถบเครื่องมือหน้าแรกนะคะ คือการจัดด้วยแถบเครื่องมือเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดในการจัดนะคะ โดยการใช้ปุ่มต่างๆที่ต้องการบนแถบเครื่องมือนั้น ในแถบเครื่องมือหน้าแรกได้ทันที สอง การจัดรูปแบบด้วยคำสั่งจาก Dialog Box การจัดรูปแบบของข้อมูลด้วยวิธีนี้นะคะ เหมาะสำหรับการจัดรูปแบบข้อมูลที่มีความสลับซับซ้อน หรือต้องการจัดรูปแบบโดยมีการใส่ลูกเล่นต่างๆ หลายๆแบบเพื่อดึงดูดความสนใจ ซึ่งคำสั่งนั้นจะ แบ่งออกเป็น หก แบบดังนี้นะคะ หนึ่ง ตัวเลขใช้ในการจัดรูปแบบตัวเลขในรูปแบบต่างๆ เช่นการใช้เครื่องหมาย การกำหนดค่าในรูปแบบต่างๆ ความถึงกำหนด ข้อมูลในแบบในแบบที่เราต้องการนะคะ สอง การจัดแนวใช้ในการจัดลักษณะการวางตำแหน่งของข้อมูล เช่น จัดข้อมูลให้อยู่กึ่งกลาง ชิดซ้าย ชิดขวา ตลอดจนการวางแนวของตัว ข้อมูลในรูปแบบต่างๆ ดังรูปนะคะ ก็จะมีการ การจัดแนวข้อความ แนวนอน แนวตั้งนะคะ สาม แบบอักษรใช้ในการกำหนดรูปแบบของตัวอักษรและขนาดตัวอักษร ลักษณะตัวอักษร การกำหนด สีของตัวอักษร แล้วก็การกำหนดในรูปแบบพิเศษให้กับตัวอักษรได้นะคะ เป็นต้น สี่ เส้นขอบใช้ในการกำหนดเส้นขอบในรูปแบบต่างๆ เช่น ลักษณะของเส้นขอบอของรูปแบบการตีเส้นกรอบในให้กับเซลล์นะคะ ห้า การเติมใช้ในการกำหนดลวดลายและสีพื้นให้กับเซลล์และกลุ่มของเซลล์นะคะ หก การป้องกันใช้ในการป้องกันและรักษาความปลอดภัยของข้อมูลในเวิร์กชีตหรือในงานของเรา ต่อไปนะคะ เดี๋ยวครูจะสาธิตให้ดูว่าที่เราเรียน วิธีการจัดรูปแบบของข้อมูลใน เวิร์กชีต นั้นมีอะไรแล้วบ้างนะคะะต่อไป บ้านใครมีคอมพิวเตอร์หรือว่าโน้ตบุ๊กนะคะ สามารถเปิดไปพร้อมทำกับครูได้อะ ก่อนอื่นเลยให้นักเรียนนะคะ พิมพ์ข้อมูลที่ครูในในตัวอย่างเนี้ยลงไปในเซลล์นะคะ ให้เริ่มพิมพ์จากคอลัมน์ B แถวที่สองนะคะ เดี๋ยวครูจะเปิดโปรแกรม Excel ขึ้นมาแล้ว อันนี้คือครูได้กรอกข้อมูลไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ คำสั่งที่สองนะคะ ก็คือให้นักเรียนนั้นจัด จัดงานแบบว่าให้อยู่ในรูปแบบดังนี้เลยนะคะ ดังตัวอย่างในรูปที่ครูให้ดูนะคะ ก็มีทั้งแบบว่าเพิ่มตารางนะคะ เพิ่มเส้นขอบ เพิ่มสีใน ในพื้นหลัง แล้วก็การจัดแนว ตัวอักษรให้มันอยู่ใน ลักษณะ เก้าสิบ องศานะคะ ดังตัวอย่างที่ครูให้ดูนะคะว่า ว่าต้องการจัดรูปแบบแบบไหน แต่ใน คำว่าตารางเดินรถโดยสารกรุงเทพไปถึงชัยภูมิเนี่ย ก็คืออยากให้มัน เซลล์มันอะประสานกันใช่ไหมคะ และอยากให้จัดมันอยู่กึ่งกลาง ให้นักเรียนนั้นไปดู แท็บเครื่องมือคำว่าหน้าแรกนะคะ แล้วก็ดูที่อะไรคำว่าผสานเซลล์และกึ่งกลางนะคะ แล้วกดเข้าไปเลยนะคะ เห็นไหมเอ่ยว่ามันปรากฏมาแล้ว ต่อไปนะคะก็จะเป็นการ ตีขอบตารางนะคะ ให้นักเรียนคุมหรือเลือกตารางที่เราต้องการนะคะ คุมให้หมดนะคะ คลิกเมาส์ค้างไว้ และให้มาดูแท็บเครื่องมือที่เราง่ายๆเลยคือแท็บเครื่องมือหน้าแรกนะคะ เรานักเรียนดูมันจะมีคำว่าเซลล์ช่องคำว่าเซลล์แล้วจะมีที่เป็นตารางตารางนะคะ ให้นักเรียนกดคลิกลงมาและเลือกได้เลยว่าเราต้องการที่จะให้มันตีขอบ แบบไหนนะคะ ในส่วนนี้คืออยากให้มันตีขอบทั้งหมดก็เลือกที่ว่าเส้นขอบทั้งหมดนะคะ แต่นี้คือครูจะสอนในเรื่องที่เป็นการสร้างโดยใช้ Dialog Box นะคะ ให้ให้นักเรียนคลิกขวา คลิกเมาส์ขวานะคะ แล้วมาดูตรงที่คำว่าจัดรูปแบบเซลล์นะคะ แล้วมาดูตรงคำสั่งที่ว่าเส้นขอบนะคะ มันก็จะมีให้นักเรียนได้เลือกได้เลยว่าจะมี เส้นต่างๆ เราต้องการเส้นแบบไหน เส้นปะ เส้นที่มันขาดๆหรือว่าเส้นความหนาความบางนะคะ ให้นักเรียนเลือกเสร็จแล้วให้มาดูตรง แท็บที่ว่าเราต้องการตีขอบนะคะ มันมีคำว่าไม่มีขอบ เส้นขอบตีขอบนะคะ หรือว่าเส้นขอบภายในนะคะ เมื่อเราคลิกเข้าไปปุ๊บ เห็นช่องสี่เหลี่ยมข้างล่างไหมคะ อันนี้คือเมื่อเราคลิกเข้าไปมันจะมีตัวอย่างให้ดูว่าเราต้องการ เส้นขอบแบบไหนนะคะ เมื่อ เมื่อเรา ต้องการแล้วให้กดตกลงนะคะ กดตกลงแล้วอ่ะมาดูเห็นไหมคะว่าเส้นขอบมันเพิ่มขึ้นมาแล้วนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นการจัด ตัวอักษรจัดแนวตัวอักษรนะคะ เราต้องการให้มันอยู่ในกึ่งกลางนะคะ กึ่งกลางของตารางนะคะ ก็ให้นักเรียนคลิก คุมตารางทั้งหมดนะคะ แล้วก็ถ้ามาดูที่คำสั่งหน้าแรก เรามาดูตรงที่คำว่าการจัดแนวนะคะ มันก็จะมีให้นักเรียนที่คำว่าจัดแนวชิดซ้ายนะคะ หรือว่ากึ่งกลาง ต่อมาก็จะเป็นการจัดแนวแบบ ชิด ชิดขวาใช่ไหม อันนี้ อันนี้ก็เป็นการจัดแนว กึ่งกลางแล้วก็ชิดซ้ายใช่ไหมคะ อ่าและแต่ในที่นี้เราคือต้องการให้มันอยู่กึ่งกลาง แล้วก็คลิกที่ตรงคำว่ากึ่งกลาง จัดแนวกึ่งกลางนะคะ ส่วนด้านบน ตรงแถบด้านบนนะคะ มันจะเป็นการจัดแนว อ่า ให้มันอยู่บนล่างหรือว่ากึ่งกลาง แต่ในที่นี้ก็อยากให้มันอยู่ในกึ่งกลางเหมือนกัน ก็คลิกไปที่ตรงกึ่งกลางนะคะ อ่า แล้วครูจะสอนในการใช้ อ่า ใน Dialog Box นะคะ ก็เหมือนเดิมให้คลิกขวาแล้วไปที่คำว่าจัด รูปแบบเซลล์ และให้ไปที่คำสั่งว่าการจัดแนวนะคะ อันนี้ก็คือจำได้ไหมที่สัปดาห์ที่แล้วที่ครูสอนไปนะคะ ก็ให้มาตรงที่คำว่าแนวนอน แนวตั้ง ก็คือให้มันอยู่แนวนอน เสร็จแล้วปุ๊บ แล้วกดตกลง มันก็จะ มาอยู่ตรงแบบกึ่งกลางของตารางแล้วนะคะ อันนี้นักเรียนมาดูนะคะว่าคำว่าผู้โดยสารเนี้ยมันตัวอักษรมันอยู่อีกแนวหนึ่งนะคะ คือต้องการให้มันอยู่ในองศา เก้าสิบ องศานะคะ เราก็มาคลิกเลยที่ เซลล์ตรงที่คำว่าผู้โดยสารก็คือเซลล์ เอฟ สอง นั่นเอง แล้วก็ให้ไปที่คำว่า จัดรูปแบบเซลล์เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ ให้นักเรียนมาตั้งค่าตรงนี้ตรง การวางแนวนะคะ ก็คือว่าเราต้องการให้มันอยู่ เก้าสิบ องศา สัปดาห์ที่แล้วที่เราเรียนไปแค่ สี่สิบห้า องศาใช่ไหมคะ แต่นี้คือครูอยากให้มันอยู่ เก้าสิบ องศา ก็ให้เรียนไปเปลี่ยนที่คำว่า พิมพ์ตัวเลขก็ได้นะคะว่า เก้าสิบ องศา หรือว่าตรงจัดแนว แล้วก็กดตกลง เห็นไหมคะว่า มันเปลี่ยนไปเป็นอยู่ตรง เก้าสิบ องศาแล้ว ต่อไปนะคะก็จะเป็นการเปลี่ยนสีพื้นหลังให้แต่ละแถวตามที่ครูกำหนดนี้ได้เลยนะคะะ ลองมาดูกันนะคะว่า เปลี่ยนยังไงอ่าเรามาดูอันแรกนะคะก็คือแถวแรกใช่ไหมที่ครูอยากให้เปลี่ยนเป็นสีเทาที่เป็นหัวข้อใช่ไหมคะก็ให้คุมคลิกคลิกเมาส์ค้างแล้วก็คุมนะคะแล้วก็ไปที่ แถบเครื่องมือง่ายๆก็คือแถบหน้าแรกนะคะมาดูตรงที่เป็นถังสีอันนี้ก็สามารถเปลี่ยนเป็นเปลี่ยนเป็นสีอะไรก็ได้แล้วแต่นักเรียนเลยก็ได้ได้เลยนะคะ และการจัดอีกรูปแบบหนึ่งนะคะก็คือเหมือนเดิมให้คลิกเมาส์ขวาแล้วก็ไปที่ คำสั่งที่ว่าการจัดรูปแบบเซลล์นะคะ เมื่อคลิกเข้าไปแล้วก็เป็นหน้าต่างหน้าต่างเหมือนเดิม และให้คลิกไปที่คำว่าการเติมสีนะคะ เห็นไหมว่าเอ่ยว่ามันก็มีสีต่างๆให้เราสามารถเพิ่มไปได้นะคะ ก็ให้คลิกเลือกสีแล้วก็กดตกลงนั่นเอง ก็มาดูแถวต่อไปนะคะ ก็คือแถวที่สามอ่ะต้องการที่จะเพิ่มสีเหมือนกันอ่ะก็ให้ไปที่หน้าแรกเหมือนกันนะคะ ก็เพิ่มสีได้เลยนะคะ สามารถเพิ่มสีอะไรก็ได้แล้วแต่เรานะคะ ก็อย่างเช่นอันนี้คือครูอยากได้สีเหลือง ครูก็ติ๊กที่ว่าสีเหลืองนะคะ แล้วก็แถวที่สองอ่ะถ้าแถวที่สองอยากลองใช้ที่เป็นบล็อกนะคะ ก็เหมือนเดิมให้คลิกขวาแล้วไปที่จัดรูปแบบเซลล์ แล้วก็ไปที่เติมสีแล้วก็เลือกสีได้เลยนะคะ แล้วก็กดตกลงเห็นไหมคะว่าสีในพื้นหลังของแต่ละแถวก็เพิ่มมาแล้วนะคะ นักเรียนสามารถลองมาปรับใช้นะคะในงานของเราได้นะคะ นักเรียนคนไหนสามารถใช้โปรแกรม Excel หรือว่าบ้านใครมีคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กนะคะ สามารถเปิดในโปรแกรม Excel ลองขึ้นมาทำพิมพ์ข้อมูลลงไปที่ครูให้ดูนะคะ พิมพ์ข้อมูลลงไป แล้วก็ทำตามที่ครูบอกนะคะ แล้วก็ลองทำดูนะคะ นักเรียนคนไหนที่ทำได้นะคะอลองถ่ายรูปนะคะ หน้าจอที่เราทำในคอมพิวเตอร์หรือโน้ตบุ๊กแล้วส่งมาให้ครูดูนะคะ ลองลองส่งมาให้ครูดู หรือว่าถ้าใครอยากทำหรือไม่เข้าใจตรงไหนทักมาหาครูได้ที่ไลน์ส่วนตัวครูก็ได้นะคะ โอเคค่ะสำหรับสัปดาห์นี้ก็พอแค่นี้เนาะ และอยู่เจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะคะ สวัสดีค่ะ